มีพฤติการส่งมอบรถ HONda HRV ปี สองพันยี่สิบสาม สภาพเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่างจากป้ายแดง ชื่อพี่ตุ๊กตา สวัสดีครับพี่ตุ๊กตา
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ น้องป่านน้องนิวเจอกัน Facebook นัดดูอ่าวิดีโอคอลก่อน ตอนนั้นก็ฉุกเฉินตอนนั้นอยู่ระยองเสร็จแล้วพี่ก็วิดีโอคอลแล้วก็ดูรถกัน
ครับ
เสร็จแล้วก็นัดเจอพัทยาขับมาเลยนะ น้องเขาขับมาเลยถึงที่เลยพี่ก็โอเค impressive ก็คือประทับใจ เจอแล้วเห็นรถแล้ว ก็ที่แรกว่านัดกันว่าเออสองวันหรือสามวัน พอกลับไปแล้วนอนไม่หลับเลย <laughs> ตัดสินใจคุยแล้วก็จองนะคะ แล้วก็การบริการสุดยอด ประทับใจพี่ก็เคยทำงานในส่วนของการบริการพี่ก็ขอแอปรูปนะคะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ
ติดต่อน้องป่านน้องนิวเลยนะคะ ประทับใจมากนะคะ บริการสุดยอดเลยรถตรงปกจริง ๆ ค่ะ พี่ confirm นะคะ แล้วก็พี่ก็ถือว่าพี่ก็มีความรู้เลยในเรื่องของการซื้อรถมือสองจากน้องเขาไปด้วยนะคะ อันนี้จริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่นิวนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้มีวิธีการส่งมอบรถดูกับครูรุนะครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
เห็นสภาพแล้วก็ราคาด้วยประทับใจ
ครับ
ตำหนิน้อยมากค่ะ แล้วก็ราคานี้ค่อนข้างจะโอเครถสภาพนี้ราคานี้ก็หายาก
ครับ คุณพี่ได้จัดกับ ที ที บี
ใช่ค่ะของธนชาติ
อนุมัติเร็วไหมครับ
เร็วค่ะหนึ่งชั่วโมงก็ทราบผลแล้ว เช็ครถเรียบร้อยแล้ว ค่อยไปเซ็นเอกสาร
เช็ครถแล้ว สี่ร้อย กว่ารายการ โดยบริษัท Full Inspection นะฮะ จะได้สติ๊กเกอร์ตรงนั้นมานะครับเป็นการเช็ครถยืนยันว่าเป็นรถที่เดิมแน่นอน
ค่ะ คือเท่าเท่าที่คุยกับน้องมาประมาณสองสัปดาห์ก่อนจะตัดสินใจนะคะ
ครับครับ
ก็คือประทับใจตรงที่ว่าตอนที่น้องเขาวิดีโอคอลให้ดูรถเนี่ยเขาจะแนะนำทุกจุดเลยว่าเราซื้อรถมือสองเนี่ยเราจะรู้ว่าเคยโดนชนหนักหรือว่าน้ำท่วมไหมให้สังเกตจากจุดไหนบ้างน้องเขาคุยแบบเปิดอกเลย ซึ่งเราก็ศึกษาข้อมูลตรงนี้มาก่อนแล้ว มันก็ตรงข้อมูลตรงกันประทับใจเรื่องการให้บริการการให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลรถให้อย่างก่อนมานำส่งที่นี่เลยค่ะ จากกรุงเทพมาที่อุดรเลยต้องขอบคุณมากๆค่ะ
ครับดูแลให้อย่างดีขอบคุณคุณครูมากนะครับที่สนับสนุนนะครับวันนี้นะฮะใครที่กำลังมองหาครับ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดี
HRV แบบนี้ได้เลยนะฮะคือสามารถวิดีโอคอลดูรถผลอนุมัติเนี่ยออกมาปุ๊บผมวิ่งส่งให้ทั่วประเทศเลยมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะครับการันตีว่าเป็นรถโครงสร้างเดิมแน่นอนไปแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เรียบร้อยถ่ายรูป